เหลืออยู่แค่ไม่กี่องค์แล้วนะ
อืมไม่สวย
นี่อย่างที่ผมบอกนะ พอเอามาส่องด้วยกล้องขยายนะ เห็นทองเนี่ย แบบเอ่อทองนี่วาวขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ดูอย่างเงี้ยด้วยธรรมชาตินะ เราก็จะเห็นถึงความเก่า เนี่ยอันเนี้ยเก่าแน่นอน แล้วก็ดูนุ่มนวลอ่ะ คือมันมันพูดไม่ มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน คือพระที่ทำใหม่กับพระเก่าเนี่ยนะ ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเห็นเนี่ยผมจะมันจะรู้สึกได้เอง อ่าคือถ้าของทำใหม่เนี่ยมันจะแข็งแข็ง มันจะไม่นุ่มนวลเออมันจะมันจะไม่เนียนตายังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ว่าชุดเนี้ยอ่าแค่เอาขึ้นมาดูเนี่ย แค่เนี้ยก็เห็นแล้วว่าเก่า นะมันจะมีความนุ่มนวลมีความเป็นธรรมชาติ นะครับ ด้านในเนี่ยเขาก็จะลงรักไว้ก่อนนะ ลงรักแล้วก็ปิดทองอีกทีหนึ่งอันนี้ปิดทองจนทั่วทั้งองค์เลย นะครับพอมามองด้านหลังเนี่ยทองนี่แบบวาวเลยนะครับ ทองเป็นเม็ดเลย เดี๋ยวส่องดูใกล้ๆไหนๆส่องแล้วส่องใกล้ๆนะครับ นี่จะเห็นว่าทองเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะ
อืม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 
นี่เราก็ไม่เคยส่องใกล้ๆอย่างนี้มาก่อนนะ แล้วก็นอกจากทองแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีลงแร่ไว้เนี่ย เหมือนองค์ทั่วๆไปนะ นี่ก็มีทั้งเม็ดสีดำสีแดง เม็ดใสๆนะสังเกตจากหัวปากกาของผมนะนี่หัวปากกานี่ยังใหญ่ขนาดนี้ นี่เราส่องไปใกล้มากๆนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยเป็น เป็นทองเก่าจริง ครับชุดนี้สวยมาก นี่ด้านหน้า อันนี้ใบหน้าท่าน นะครับตรงเนี้ยเราจะเห็นว่า จะมีเป็น คล้ายๆเป็นปูนขาวผุดขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ ซึ่ง แบบเนี้ยเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถจะปลอมได้เพราะว่าเขาลงรักและนี่ปูนขาวเนี่ย ทะลุรอยรักขึ้นมา
อืมอืมอืม
จนเห็นเป็นแบบนี้ซ้อนอยู่ข้างบนรัก นี่สวยมากแล้วก็หายาก แบบนี้คือคนทั่วไปไม่มี เป็นชุดที่กรรมการเขาเก็บรักษาไว้